สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ ADISORN FAMILY นะครับนะ แอดอดิศรนะ วันนี้พาทุกท่านนะครับ มาในวันอาทิตย์นะครับ มาในช่วงเย็นนะ แวะมาเล่นกับพี่หนูนา แล้วก็เลยได้มาอัปเดตนะฮะ บริเวณหลังบ้านพี่หนูนา ซึ่งมีการก่อสร้างรั้วนะครับนะ วันนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงมาดูกันครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห กำแพงรั้ว ก่อกำแพงมาจนถึงด้านหลังแล้วนะครับนะ ด้านข้างเนี่ยก่อจากนู่นนะ ฝั่งนู้นนะครับ มาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปงานต่อไปที่ช่างเขาจะทำกันนะครับ ก็คือการเทคานนะครับ เทคาน เทคานบนนะครับ ก่อนที่จะก่อขึ้นอีกนะครับนะ โอ้โห งานคืบหน้าทุกวันเลยครับนะ วันไหนไม่ได้มานี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันไหนมาก็จะอัปเดตให้นะครับ นี่ โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก หน้างานเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้ช่วงเย็นแล้วนะครับ ซึ่งทีมช่างก็พักนะครับ พักเลิกงานไปแล้วนะครับ ช่วงนี้พี่หนูนากำลังไลฟ์ขายของกันอยู่นะ เดี๋ยวแอดก็เลยแวบมาส่องกันดูนิดนึงครับนะ มาดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ พาพี่ๆ FC มาชมนะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็นู่นแล้วครับ บ่ายคล้อยแล้ว ดูแสงนวลๆตานี่คือนะ เวลาช่วงเย็นแล้วนะครับนะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า <laughs> นะ ก็มีอะไรให้เราว้าวกันทุกวันนะครับนะ ทีมช่างนะครับ ทีมงานลุงศรีที่ทำผลงานนะครับ ผลิตผลงานดีๆนะครับ ให้เราได้เห็นกันนะครับ ก่อกำแพงรั้วนะครับ วันจันทร์นี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้แอดอาจจะมาในช่วงบ่ายนะครับ พี่ๆนะ ช่วงเช้าติดธุระนะครับ ไปทำธุรกรรมนิดนึงนะฮะ ช่วงบ่ายอาจจะแวะเข้ามานะครับ แล้วก็มาอัปเดตรั้วนะครับ ในส่วนของการเทคานนะครับ พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มาดูบ้านหลังใหญ่กันด้วยนะครับ ว่าบ้านหลังใหญ่วันนี้นะครับ เห็นมีการทาสีนะครับ ทาสีไป ไม่รู้ว่าทีมช่างจะมาหรือเปล่าในวันจันทร์นี้นะ ก็มาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาพี่ๆ FC นะไปชมนะฮะ บรรยากาศนะครับ การทาสีแล้วเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับท่านไหนที่เป็นแฟนคลับพันธุ์แท้นะครับ ที่รอชมผลงานอยู่ก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับนะ นี่ก็เห็นแล้วก็ว้าวไปด้วยนะ ก็พี่หนูนาจะได้มีบ้านสวยๆ นะครับนะ อยู่แบบนี้นะครับ ก็ความปลอดภัยของบ้านเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือโนอานะครับ โนอากับขนุนก็จะได้อยู่ภายในบ้านนะครับ รั้วตอนนี้ก็เสร็จนะฮะ ฝั่งแรกก็ฝั่งเถียงนาลุงศรีนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็นทุ่งนาด้านหน้าก็เป็นที่ดินของพี่หนูนานะครับ แต่ว่าทำรั้วกั้นในส่วนของบ้านนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของคุณตาคุณยาย ซึ่งก็จะมีบ้านอยู่ตรงนู้นที่เราเคยไปขอมะละกอนะครับ อยู่ข้างหลังนะฮะ ก็กำแพงนี้ถ้าเสร็จปุ๊บก็จะเหลือประตูทางเข้าเนาะ อันนี้พูดเผื่อไปนะครับ ก็จะมีประตูทางเข้า แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ กำแพงด้านหลังนะครับ อีกหนึ่งนะครับ กำแพงก็จะมีสี่ด้านเนาะ พี่ๆ FC กำแพงสี่ด้านนี้ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ฝั่งนี้นะครับนะ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบใจเด้อ Official ครับผมนะ วันนี้พามาอัปเดตรั้วกัน ดูแสงมันสวยดีนะ แบบนี้ นี่ครับ ข้างล่างเป็นแบบนี้ฮะ ตรงนี้เดี๋ยวกำแพงเสร็จก็จะได้ถมนะครับ เพราะว่าไม่ให้ดินพังทลายลงมานะครับ ก็จะได้ถมนะฮะ ดูบรรยากาศ ก็คลิปนี้ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่นะครับนะ แอดอดิศรนะฮะ ช่องขอบใจเด้อ Official นะครับ แล้วก็อดิศรแฟมิลี่ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องนุกกี้แฟมิลี่ให้ด้วยแล้วกันนะครับ พี่ๆ FC นะฮะ ตอนนี้ดูแลอยู่สามช่องนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปอัปเดตบ้านกันครับ